สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่มิกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วย โดยปกติแล้ววันเสาร์อาทิตย์จะมาไลฟ์ในช่วง3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งนะแต่วันนี้พอดีติดธุระก็เลยมาแวะมาไลฟ์ช้านะคะ ก็ใครอยู่ก็ยังไม่นอนนะคะ ก็แวะมาพูดคุยกันได้ วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจหลังจากที่ออกคลิปเกี่ยวกับ8ข้อควรรู้เกี่ยวกับหนุ่มฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีในหลายคน request มา ขอให้หาข้อมูลในหลายประเทศที่เขากำลังแชทกับฝรั่งประเทศนั้น วันนี้พิมพ์เขา request มา2ประเทศนะคะ ก็คือมีชิลี แล้วก็อีกหนึ่งก็คือเนเธอร์แลนด์ อีกคนหนึ่ง request มาก็คือเป็นอาร์เจนตินา วันนี้พิมพ์อยากจะมาพูด2ประเทศก่อนนะคะสำหรับประเทศชิลีแล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์ว่า2ประเทศนี้มีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็นิสัยของคนของประเทศนี้กันนะคะ ก็จะเป็น8ข้อควรรู้ก่อนหาแฟนฝรั่งชาวชิลี แล้วก็8ข้อต้องรู้ก่อนหาแฟนชาวเนเธอร์แลนด์นะ เรามาเริ่มกันที่ชิลีก่อนนะ ชิลีนะคะเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอยู่ทางใต้ของ เขาเรียกว่าอเมริกาใต้แล้วกันนะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่ในส่วนของทางทิศตะวัน ตกของอเมริกาใต้นะคะ อยู่ติดกับเปรูนะ โบลิเวีย แล้วก็อาร์เจนตินา นะคะ ซึ่งชิลีนั้นหากคุณไป search ใน TikTok จะมีผู้หญิงไทยที่เขาอาศัยอยู่ที่ชิลี ก็มีคนไทยอยู่ที่ชิลีประมาณ100กว่า ไม่ถึง200นะคะ ประมาณ178 180คนนะคะ ที่อาศัยที่ชิลี สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะว่า เงินค่าเงินของชิลีนั้นค่อนข้างที่จะถูกกว่าเงินไทยเรามาก 1 บาทของเรานั้นเท่ากับ28 บาทกว่าๆของชิลีนะคะ เขาใช้ชิลีเพโซนะคะ ก็คืออัตราเงินของเขานะ หากพิมพ์จำไม่ผิดนะ เขาน่าจะใช้ภาษาสเปนหรือเปล่าทางส่วนนั้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ใช่แล้วเขาพูดภาษา Spanish กันนะคะทางชิลีนะคะ ดังนั้นหากกรณีที่คุณจะใช้ชีวิตหรือว่าย้ายไปอยู่ที่นู่นนะ คุณจำเป็นที่ต้องเรียนภาษา Spanish นะคะ เรามาดูนะคะในวัฒนธรรม ของชิลีนะคะ นิสัยของหนุ่มชิลีนะ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง 8 ข้อนะคะ ก็หนึ่งเลยนะคะ ก็มีความอบอุ่นเป็นเพื่อนก็คือคล้ายๆกับว่า friendly นะคะ เป็นคน friendly น่าจะเป็นนิสัยคล้ายๆคนไทยเรานะคะ นิสัยอัธยาศัยดี friendly กัน แต่ก็เหมือนเขาก็จะมีคล้ายๆกับทางโซนยุโรปที่เจอกันแล้วจะมีการโอบกอดแล้วก็มีการจูบเหมือนทางยุโรปจูบแก้มกันจุ๊บๆสองข้างอะไรพวกนี้นะคะในเชิงทางยุโรปก็มีในส่วนของชิลีก็เช่นกันนะคะบางคนอาจจะตกใจหากกรณีที่คุณแชทกับหนุ่มชิลีแล้วมาเจอกันเขาเกาะเขาวิ่งกอดคุณเลยแล้วก็หอมแก้มคุณเลยนี่คุณไม่ต้องตกใจนะคะ ข้อ2นะคะก็คือเขามีความหลงใหลในวัฒนธรรมและประเพณีของเขานะค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจในความเป็นประเทศของเขาในความเชื่อแล้วก็ความคิดในหลายอย่างที่ชาวชิลีมีนะคะ ข้อต่อมาข้อที่3นะคะความเป็นครอบครัวนะ ความเป็นครอบครัวนั้นจะคล้ายๆคือในหลายประเทศนะที่พูดภาษาสเปนหรือว่า Spanish นะคะจะมีวัฒนธรรมคล้ายๆคนไทย ที่จะมีความช่วยเหลือแบบว่าประมาณว่าพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เขาก็จะช่วยเหลือกัน เช่นเดียวกับทางชิลีนะคะวัฒนธรรมจะคล้ายๆคนไทยซึ่งมันต่างกับในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาแคนาดาที่แบบว่าเขาไม่ได้แบบว่า เวลาที่พี่น้องมีความต้องการเงินหรือว่าช่วยเหลืออะไรพวกนี้พี่น้องในหลายคนจะมาหุ้มมาตุ้มมาล้อมกันแต่มันจะไม่ใช่แบบนั้นนะในส่วนของยุโรปแล้วก็อเมริกาแต่ในส่วนของชิลีนี่จะคล้ายคนไทยที่แบบว่าจะมีวัฒนธรรมตรงนี้ในความเป็นครอบครัวที่ยังช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันดังนั้นนะอาจจะไม่ต้องปรับตัวมากในเรื่องนี้แต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับนะว่าเขาก็จะมีส่วนนี้คล้ายกันกับเรานะคะ ข้อต่อมานะคะ ความชอบในอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีได้รับชื่อเสียงอาหารชิลีนั้นพิมไม่เคยทานนะพูดตรงๆนะคะไม่เคยทานนะคะเขาบอกว่ามีไวน์ที่ดีมีอาหารที่ดีก็คือแน่นอนนะคะทุกประเทศนะคะก็จะมีความเป็น unique ของเขาความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นเฉพาะของเขานะ แต่หากเขาก็จะชอบดื่มไวน์กันใช่ไหม <laughs> พวกเราไม่ได้ดื่มนะคะไม่ได้ดื่ม ข้อต่อมานะคะฝีมือและศิลปะนะคะประเทศชิลีนะคะเป็นประเทศที่มีความสร้างสรรค์ในด้านของการเต้นรำนะในโซนของเขาเรียกว่าอะไรนะอเมริกาใต้โซนนั้นอาร์เจนตินาชิลีพวกนี้คุณหากคุณเข้าไปเปิดดู ประเทศของเขานะคุณจะเห็นว่าเขาจะมีวัฒนธรรมการเต้นลงเต้นรำที่เขาใส่ชุดสวยๆเต้นกันนะคะซึ่งในบางประเทศเขาก็จะมีแต่ในอเมริกามันไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีอเมริกาบางประเทศอย่างอังกฤษพิมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขามีหรือเปล่านะแต่ในส่วนคือทางอเมริกาใต้ส่วนนี้เขาจะมีวัฒนธรรมของเขาที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ชิลีนะคะก็คือ เขามี ผู้คนนะคะคนค่อนข้างที่จะมีความอดทนอดกลั้นสูงนะเพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ในการน่าจะเป็น วิกฤตทางการเมืองแล้วก็ความเป็นภัยธรรมชาตินะคะที่แบบว่าจะต้องผ่านวิกฤตพวกนั้นดังนั้นนิสัยหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนก็ค่อนข้างที่จะอดทนอดกลั้นสูงนะอดทนอดกลั้นสูงเพราะเป็นประเทศที่ หากกรณีที่เคยผ่านความยากลำบากหรือว่าอะไรมามันก็จะบิวนิสัยของคนขึ้นมานะคะข้อต่อมานะคะมีความรักธรรมชาติมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่หลากหลายและสวยงามนะคะ ดังนั้นนะก็คือน่าจะชอบในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติมากขึ้น นอกจากนี้นะข้อต่อมานะคะก็คือข้อสุดท้ายความเคารพและความสุภาพ คนชิลีค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสุภาพมากนะคะ และคัดค้านการจัดการที่ไม่เหมาะสมนะคะก็คือมีการเคารพมีอะไรต่างๆก็คือง่ายๆนะคะก็อาจจะเป็นคนที่หากคุณยังไม่เคยแชทหรือว่าแชทกับคนนี้นะคะอาจจะไม่มีการที่จะมา request ให้คุณ ใส่ชุดวันเกิดโชว์หรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะคะเพราะว่าเขามีความเคารพและมีความสุภาพสูงนะคะในสุภาพชนของชิลีนะดังนั้นนะคะก็นี้อันนี้ก็คือเป็นโดยภาพโดยรวมของนิสัยไลฟ์สไตล์ของคนชิลีอย่างที่พี่บอกนะคะว่าหากคุณจะแชทกับหนุ่มชิลีนะ ค่าเงินประเทศชิลีน้อยกว่าของเรามาก น้อยกว่าของเรามากนะคะเกือบถึง29 ชิลีนเพโซนะคะกับเงินไทย สองนะคะก็คือผู้ชาย เขาเรียกว่าอะไรนะเขาพูดภาษา Spanish แน่นอนนะคะคุณก็จำเป็นที่ต้องไปเรียนคุณลองไป search ดูใน TikTok คร่าวๆนะว่าในประเทศของเขานั้นมันมีผู้หญิงไทย อยู่ที่ชิลีเหมือนกันนะคะไม่ ที่ชิลีเหมือนกันมันก็เป็นสิ่งที่มัน อาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองนะโดยส่วนตัวแล้ว คือหากเป็นคนทางชิลีนะหากเป็นโซนนั้นนะ พิมพ์ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาเป็นคนผิวขาวหรือเปล่า เพราะว่า อ๋อไม่ใช่คนผิวขาวนะคะ คนชิลีคล้ายๆกับคนเม็กซิโก คือจะเป็นผิวคล้ายๆกับ เหมือนคนใต้ใช้คำนี้แล้วกันเหมือนคนใต้บ้านเรานะคะเหมือนคนใต้บ้านเราที่แบบว่าจะมี ผิวแบบคล้ำๆหน่อยนะคะคล้ำๆหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนผิวสีดำนะคะไม่ใช่คนผิวสีดำแต่ก็ไม่ได้เป็นคนผิวสีขาว ไม่ได้ออกแนวแขกนะคะอาจจะโตๆตาเข้มๆนะคะผิวเข้มๆหน่อยนะคะก็จะเป็นแบบนั้นนะสำหรับคนชิลีนะ เนี่ยค่ะเขาเป็น ใช่เขาเรียกว่าลาติโนกรุ๊ปนะคะ คนลาติโน ก็เป็นไอเดียให้กับในหลายคนนะหากคุณจะแชทกับชิลีนะคะโดยส่วนตัวก็ดูเอานะคะดูเอาว่า โอเคหรือเปล่านะโอเคหรือเปล่าที่จะชิดแชทกับหนุ่มประเทศนี้นะ เรามาดูประเทศต่อมาที่พิมจะพูดถึงนะคะก็คือ ในเรื่องของประเทศเนเธอร์แลนด์ มีคนถามกันมาเยอะนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีป้าต้อยนะคะป้าต้อยคนหนึ่งที่เขานั้นอยู่ที่เนเธอร์แลนด์มา25 ปีนะคะอยู่ที่เนเธอร์แลนด์มา25 ปี เนเธอร์แลนด์นะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่แบบว่าสวย สวยงามล่าสุดพิมพ์ดูทีวีโชว์เรื่องหนึ่งในอเมริกาที่เขาไปถ่ายทำที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์นั้นก็คือ เขาจะมี โสเภณีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ยาบางตัวนะคะมันที่เขาห้ามในหลายประเทศบางตัวเขาก็ถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เช่นกัน ดังนั้นนะก็คือมันจะมี street ของเขานะ พิมพ์จำชื่อไม่ได้นะคะและนอกจากนี้นะคะเนเธอร์แลนด์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่สาวไทยแต่งงานไปอยู่เยอะ นะคะแต่งงานไปอยู่เยอะแล้วก็ เป็นประเทศที่อยู่ทาง ตอนเหนือของยุโรปนะอยู่ติดกันกับเยอรมนีเบลเยียมแล้วก็ ติดกับทะเลทางเหนือนะคะ มีเพื่อนคือคนเขาเรียกว่าอะไรนะ คนไทยไปอยู่เยอรมันก็เยอะดังนั้นเขาอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลแล้วก็เบลเยียมนะคะ ก็คือเป็นประเทศเล็กๆนะในยุโรปเป็นประเทศเล็กๆคือสิ่งที่สำคัญที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้นิสัยของคนของเนเธอร์แลนด์นะหนึ่งนะเป็นประเทศที่เขาชอบการปั่นจักรยาน อย่างในทีวีโชว์ที่พิมพ์ดูล่าสุดนี้ก็คือเขาจะปั่นเขาจะมีเลนจักรยานของเขาเลยนะที่ปั่นจักรยานรอบไปรอบมาอะไรพวกนี้นะคะเป็นเมืองที่ค่อนข้างประเทศที่มีความมีชื่อเสียงที่คนนั้นนิยมการปั่นจักรยานเป็นหลักในการที่จะ เดินทางไปนู่นมานี่นะคะ เขาจะมีอย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะมีเลนของเขาที่สำหรับคนปั่นจักรยาน ข้อต่อมานะ เนเธอร์แลนด์ก็คือเป็นเมือง ของดอกทิวลิป อย่างที่ในหลายคนเห็นนะอยากไปมากนะพี่อยากไปมากนะก็คือมันเป็นฟาร์มของเขาเลยอ่ะมันเป็นฟาร์มมันเป็นสวนทิวลิปของเขาเลย อันต่อมาที่โดดเด่นนะคะก็จะมีกังหันลม กังหันลมที่แบบว่าจะเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยล่ะนะคะที่จะเอาไว้สำหรับการปั่นน้ำหรือว่าทำนู่นทำนี่นะคะก็จะมีกังหันลม อันต่อมานะคนเนเธอร์แลนด์นะ เขามีชื่อเสียงในเรื่องของชีส คนจะนิยมกินชีสกัน ซึ่งฝรั่งส่วนมากทางยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยหลายคนก็ชอบกินนะชอบกินชีสมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเขาชอบกัน นะเราคนเอเชียไม่เคยกินอาจจะยังไม่ชินนะโดยส่วนตัวพิมพ์นะมาอยู่อเมริกาจะ10 ปีพิมพ์ก็ยังไม่ชอบชีสนะกินได้เล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้ากินเยอะก็กินไม่ค่อยได้นะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่เขาเรียกว่ามี architect นะคะ ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของ เขาเรียกว่าการก่อสร้างการพวกนี้นะหากคุณมาอเมริกานะ คุณจะเห็นแบบว่า ตึกเนี่ยเหมือนกับกล่องบล็อก แต่หากคุณไปประเทศนี้นะความวิจิตรสวยงามของเขาจะดูดีมากเลยนะคะ นอกจากนี้นะในเรื่องของ เรียกว่าอะไรนะ ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากเช่นกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรที่ต้องรู้นะ คนเนเธอร์แลนด์หรือว่าคนดัตช์นั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงไปตรงมามากนะคะ มีการแบบเปิดเผยพูดแบบมีความซื่อสัตย์แล้วก็ไม่กลัวที่จะพูดออกมา ดังนั้นนะหากเราประเภทนิสัยคนไทย พูดชักแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยอาจจะไม่ work กับหนุ่มดัตช์นะคะ ดังนั้นคุณก็คือต้องตรงไปตรงมาเหมือนกับที่เขาพูดนะคะที่มันเป็นลักษณะนิสัยตอนล่าสุดที่ข่าวที่ผอ.อบจ.นั้นใช่ไหม ที่มี เรื่องราวกันกับหนุ่มดัตช์ คนนั้นก็เป็นคนดัตช์นะคะเป็นคนเนเธอร์แลนด์ แล้วทีนี้ก็คือมันก็มีในหลายคนที่เขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเนี่ย นะนิสัยของคนดัตช์นะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงไปตรงมาเปิดเผยพูดคุยกันนะและนอกจากนี้นะคะก็คือ สิ่งพิเศษของคนดัตช์ก็คือการสมดุลในการทำงานและชีวิตนะคะก็เหมือนกับหนุ่มฝรั่งเศสที่พิมพ์ออกคลิปของฝรั่งเศสไปนะคะว่าของฝรั่งเศสนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าคนฝรั่งเศสนิยมการพักผ่อนมากกว่าการทำงานหนัก <laughs> อันนี้ก็คือคนดัตช์ก็เช่นกันนะคะคนดัตช์เขาก็มักที่จะทำงานน้อย กว่าหลายประเทศในยุโรป บางประเทศนะ จะทำงานหนักเหมือนพวกเยอรมันพวกเยอรมันนี่จะค่อนข้างที่ทำงานก็ทำงานเพราะวันอาทิตย์ทุกอย่างเขาปิดหมดเลยนะคะห้างร้านสรรพสินค้าอะไรทุกอย่างปิดหมดเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็คือวันจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยนะคะเขาก็จะทำงานจันทร์ถึงศุกร์นี่เขาก็จะทำงานมากแต่ในฝรั่งเศสกับในเนเธอร์แลนด์ เขาจะมีความแบบนี้นะคะที่ ค่อนข้างที่จะพักทำงานน้อยพักผ่อนเยอะ <laughs> ทำงานน้อยพักผ่อนเยอะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะรู้อีกข้อหนึ่งนะหากคุณมีลูกจูงหลานนะมีลูกมีเต้า เนเธอร์แลนด์นะ เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ให้ความ เน้นการศึกษาอย่างมากและเป็นประเทศนี้มีระบบการศึกษาที่ได้รับการยกย่องสูงเหมือนกับฟินแลนด์นะคะฟินแลนด์ก็คือเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยม <coughs> โทษทีค่ะ ในเรื่องของการพูดคุยถึงเรื่องการศึกษานะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ เป็นนิสัยของคนดัตช์หรือคนเนเธอร์แลนด์นะ ดังนั้นโดยภาพโดยรวมสรุปนะคะ คนดัตช์หรือว่าคนเนเธอร์แลนด์เป็นพวกที่ตระหนักถึงความจริงยอมรับความแตกต่างในด้านของวัฒนธรรม ผู้หญิงไทยแต่งงานไปอยู่เยอะและมีจิตสำนึกในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากและเน้นการศึกษาและปรับสมดุลในการทำงานและก็การใช้ชีวิตนะคะ สิ่งที่พิเศษมากก็คือเขาชอบปั่นจักรยานและก็ชอบในเรื่องของการกินชีสมากๆดังนั้นนะก็เป็นนิสัยของหนุ่มเนเธอร์แลนด์ป้าต้อยนะป้าต้อยต้องมาคอมเมนต์นะคะป้าต้อยอยู่เนเธอร์แลนด์25 ปีนะ พิมพ์คุยกับพี่ต้อยนะ ในเรื่องของการถือสัญชาตินะแกบอกว่า ถือได้แค่สัญชาติเดียวที่เนเธอร์แลนด์นะ แกก็คล้ายๆกับว่าสละสัญชาติไทยแล้วก็ไปถือสัญชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ อันนี้ก็คือที่ที่แกมาเล่าสู่กันฟังแต่แกบอกว่าหากคนไหนที่เป็นมุสลิมหรือว่าอิสลามที่อาศัยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เขาสามารถถือสองสัญชาติได้พิมพ์ก็ไม่แน่ใจว่ากฎมันเป็นยังไงนะดังนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้ก็คือว่าหากกรณีที่คุณแต่งงานไปอยู่กับหนุ่มเนเธอร์แลนด์ หากคุณได้สัญชาติคุณจำเป็นที่ต้องสละสัญชาติไทยเพื่อที่จะเอาสัญชาติเนเธอร์แลนด์แต่หากกรณีที่มีการสละสัญชาติแล้วถามว่า คุณจะเช่นคุณแต่งงานไปอยู่กับเขาจนได้สัญชาติที่เนเธอร์แลนด์แล้วคุณจะกลับวันหนึ่งที่สามีคุณตายหรือว่าคุณต้องการที่จะกลับมาอยู่ที่เมืองไทย คุณจะขอคืนสัญชาติได้หรือไม่ ตอบนะคะว่าขอคืนสัญชาติได้นะคะต้องไปทำเรื่องทำราวทำอะไรในหลายอย่างเพราะพิมพ์เข้าไปใน กลุ่มคนไทยในออสเตรียเขาก็มีการเล่าสู่กันฟังเช่นกันออสเตรียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ถือสัญชาติได้สัญชาติเดียวหากคุณแต่งงานไปกับหนุ่มออสเตรียนนะคะ คุณไปอยู่ที่นู่นจนได้สัญชาติแล้วคุณจะเป็นที่ต้องสละสัญชาติไทยแล้วก็มีในหลายคนที่เขาเลิกกับสามีเขาเขาต้องการที่จะกลับมาประเทศไทยเขาก็ไปขอคืนสัญชาติไทยดังนั้นนะคะเมื่อเขาไปขอคืนสัญชาติไทยเขาก็จำเป็นที่ต้องสละ สัญชาติออสเตรียนหรือว่าสละสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ดังนั้นเนเธอร์แลนด์ออสเตรียนะจะเป็นอีก2ประเทศที่พิมพ์รู้มาอัปเดตมานะว่าถือได้แค่1สัญชาตินะในหลายประเทศทั่วโลกนะมันจะมีให้ถือมีสิทธิ์คุณถือแค่1สัญชาติแค่นั้นอย่างพิมพ์นะพิมพ์ถือ2สัญชาติอเมริกากับไทยนะคะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ห้ามในการที่จะถือสองสัญชาติเพราะมันเป็นเรื่องปกติ ที่แบบว่าเรามาอยู่ที่ต่างประเทศเราแต่งงานมีระยะเวลาเนี้ยอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเราก็สามารถที่จะถือสองสัญชาติได้ แต่ออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์เนี่ย คุณต้องถือสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังใครอยู่ แวะมาทักทายพูดคุยกันได้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ที่น่าสนใจนะ อย่างของอะไรนะเนเธอร์แลนด์นะมันเป็น ในกลุ่มยุโรปนะเขาก็จะใช้เงินยูโรนะคะแต่หากคุณจะไปอย่างที่พิมพูดนะคะว่าหากคุณจะไป แต่งกับหนุ่มประเทศชิลีอะไรเนี่ยต้องยอมรับนะว่าค่าเงินเขาน้อยกว่าและอีกอย่างนะอีกประเทศหนึ่งที่ค่าเงินน้อยนะคะก็คือเช็กรีพับลิกนะเช็กรีพับลิกนั้นก็จะเป็นอีก หนึ่งประเทศที่ มีคนไทยแต่งงานไปอยู่กันเยอะเหมือนกันนะคะ อ๋อค่ะคุณสุภาพรนะคะใครอยู่ก็แวะมาทักทายกันได้นะขออภัยที่มาดึกมากๆนะคะ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจใครให้พิมพ์คำประเทศไหนที่พิมพ์สามารถที่จะหาข้อมูลได้ก็ลองถามมานะ มีคนอีกคนหนึ่งมาถามมาคุยเรื่องอาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเขาถามว่ามีคนไทยแต่งงานไปอยู่อาร์เจนตินาไหมโดยส่วนตัวนะคนไทยอ่ะพิมเชื่อนะคะว่าก็จะมีนะล่ะแต่ว่าเมื่อคุณไปโซนนั้นคุณต้องยอมรับนะว่าค่าเงินมันน้อยกว่าที่จะมา ทาง ยุโรปบางประเทศเขาก็ใช้ค่าเงินของเขาเองนะคะอย่างเช็กรีพับลิกเนี่ยเขาก็ใช้เงินสกุลของเขาเองนะคะมันก็จะมีค่าน้อยกว่าเงินไทยอยู่นะคะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ คือเราต้องเลือกด้วยนะคะยุโรปก็เป็นยุโรปตรงไหนประเทศอะไรนะ ส่วนชิลีอาร์เจนตินา พวกเนี้ยมันอยู่อเมริกาใต้ก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นส่วนของ part ของอเมริกานะคะ คือมันเป็นประเทศของเขาต่างหากนะประเทศของเขาต่างหาก ก็มีคนไทยถามมานะว่ามี คนไทยไปอยู่ที่อาร์เจนตินาไหมนะ ก็มีคนไทยแต่งงานไปอยู่อาร์เจนตินาเหมือนกันนะ เพราะมีร้านอาหารไทยร้านอาหารไทยนั่นหมายความว่าก็ต้องมีคนไทย ต้องมีคนไทยอยู่นะคะ เนี่ย ก็มีอยู่นะคะก็มีอยู่แต่อย่างที่พี่บอกนะคะว่าหากเราจะเลือกประเทศจากประเทศนะ ลองดูให้ดีๆนะคะลองดูให้ดีๆนิดนึงค่ะมีโอกาสเลือกก็ลองเลือกที่แบบว่า ดีๆหน่อยนะกันนะคะดีหน่อยก็แล้วแต่ตัวคุณนะแต่สำหรับพิมพ์ก็ แนะนำได้แค่นั้นนะคะสุดท้ายท้ายสุดก็ your own choice นะคะว่าเราจะเลือก ประเทศไหน ไปยังไงนะคะ มี คุณชยามาถามนะ เป็นตอบคำถามหลังไมค์พิมพ์ตอบแค่คำถามเดียว เขาบอกว่าฝรั่งคนนี้ เคยมาเดทกับเขาแล้วมาเจอกันในชีวิตจริงหนึ่งครั้ง แล้วผู้ชายต้องการที่จะมาเรียนรู้ผู้หญิง โดยเงื่อนไขก็คือ ให้เขามาพักที่บ้าน นะคะมาพักที่บ้านก็คล้ายๆกับว่า จะมาอยู่ที่บ้านนะคะ
That was that?
เนี่ยสิ่งสำคัญที่พิมพ์จะบอกคุณนะคะว่า โรงแรมมีค่ะ หากผู้ชายมาพักที่บ้านคุณ แน่นอน บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ทุกอย่างน่าจะฟรีหมด มันมองถึงความเอาเปรียบของผู้ชายนะ คะ หากเขาอยากมาเรียนรู้ทำไมผู้ชายถึงไม่ มาจองโรงแรมเป็นเดือน หรือว่าไปจองห้องพักที่มันไม่ใช่โรงแรมนะคะมันก็จะมีห้องพักที่แบบว่าเมื่อก่อนตอนที่พิมพ์ไปไทยนะ ก็จะไม่ได้จองโรงแรมนะจะเป็นจองห้องพักติดกับโรงแรมนะ <coughs> มันก็มีที่เขาเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เราเช่าในระยะสั้น10วัน15วัน20วัน1เดือนอะไรพวกนี้นะคะเขาก็จะมีราคาบอกเราห้องหับเขาก็ไม่ได้แย่คือดูดีสวยเลยล่ะนะคะแต่ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเช่าคอนโด คือหาผู้ชายจุดประสงค์แบบนี้นะมันไม่ work พิมพูดเลยคะไม่ work ผู้ชายค่อนข้างจะออกแนวเอาเปรียบ และนอกจากนี้มาเรียนรู้กับคุณแล้วหาคุณเอาเขาเข้าบ้าน ลูกเต้าเล่าหลานคุณรู้หมดว่าเฮ้ยคนนี้เขามาอยู่ในฐานะไหนเขามาอยู่ในฐานะของแม่คนต่างจังหวัดเราก็เขาไม่ได้เรียกว่าแฟนมันไม่เรียกว่าแฟนนะเขาเรียกว่าสามีว่าผัวฝรั่งแล้ววันหนึ่งที่มันไปด้วยกันไม่ได้ล่ะนะคะ คุณน่าจะถูกนินทา คุณอาจจะอยู่บ้านไม่นานคุณไปทำงานที่ต่างที่อื่นนะคะลูกเต้าหลานไหนพ่อฝรั่งไปไหนไหนพ่อฝรั่งไปไหนมันก็เกิดเป็นคำถาม ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าหาผู้ชายเอ่ยแบบนี้นะ เทมันโลดนะคะและทีนี้ก็คือเจ้าตัวเขาก็บอกนะคะว่าเขานะปฏิเสธผู้ชายเขาก็เลิกไปก็ดีแล้วนะคะคุณไม่ต้องไป ต้องไม่เสียดายนะคะผู้ชายที่มันแบบไม่คือแบบนี้มันไม่ไหวอะนะคะในส่วนตัวของพิมมองนะคะว่า มันไม่ค่อยจะไหวนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะพรุ่งนี้ก็ มาเจอกันอีกวันนะคะวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆทุกคนนะคะใครมีคำถามหรือต้องการให้พิมพ์ทำประเทศไหนลอง request ข้อมูลมานะคะถ้าสามารถทำได้ก็ยินดีที่จะหาข้อมูลมาลงให้นะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ขอบคุณทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ